ที่นี่ป่าบอนอ่า แม่แตงสวยงาม ข้างหน้าหายไม่รู้ ไม่รู้อะไรสับปะรดหวาน โอ้ป่าบอนป่าบอน โอ้โห ติดตังค์มาเกืออะไรนี่ฮะมะเขือยักษ์อืมกินเปลือแล้ว
รถจักรยานแบบสาเราห้อยสำหรับการซื้อใหม่ค่ะ มีอะไรให้ก่อนค่ะหนึ่งรอบเดี๋ยวกลับมาได้รางวัลพิเศษแน่นอนนะคะ และถ้าเราผู้ชายทุกท่านได้รางวัลพิเศษหรือว่าโชคดีได้ค่ะ
ต้มสูงนี่ โอ้
เกี่ยวกับรางวัลพิเศษด้วยนะคะสำหรับช่วงแรก
มันไม่ เออมันครบตายเลย
การพัฒนาชุมชนงานการพัฒนา
อืมอืม
สาวชุติมาชุมพงศ์ค่ะ
อะไรเหรอลูกอะไรเหรอ
การท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง
ดอดจอง
เราสองคนต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะคะอ่าพบกับพิธีกรช่วงต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานกะ OTOP ตรงนี้ OTOP งานกาชาดพัทลุง นี่ตั้มรังนก นี่ตั้มรังนกนี่รังนกรังนกรังนกนี่รังนกจำลองนี่รังนก นกนางแอ่นโอ้ปลูกข้าวเลยแต่หนูก็ปลูกข้าวเลย
ได้ยินเสียงสวรรค์แล้วนะคะน้องบิ๊กค่ะเดี๋ยวเรามอบรางวัลก่อนก่อนจะมาแนะนำตัวคนสวยๆอย่างเราใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าเสียงสวรรค์ดังขึ้นเมื่อสักครู่นี้เอ่อรางวัลอะไรเอ่ย
อ๋อรอนช้ำโอเค พอน้องบิ๊กกับพี่หนูแดงขึ้นเนี่ยยังไม่ทัน
ยังยังเบลอเลยยังมึนๆอยู่นะคะ ยังตั้งสติไม่ค่อยได้
ยังไม่ทันจะกล่าวทักทายเลยปรากฏว่า
ตักไหมตักไหม ตักมา
โอเค
ตักกาจัด
เสียงสวรรค์ของเรารางวัลก็คือช่วยอ่านหน่อยค่ะไม่ได้ใส่แว่น
รางวัลที่ออกนะครับผมมีทั้งหมดด้วยกัน 5 พยางค์ครับทุกคน
โอเค
นั่นก็คือ
เฉลยเลย
หม้อทอดไร้น้ำมันครับ
เย้ ชื่ออะไรลูก
หม้อทอดไร้น้ำมันครับผม
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สิบสอง
ซื้อกี่ใบลูก
กาชาติกาชาติ
ห้าใบนะคะ ได้หม้อทอดไร้น้ำมันไปเลย วันนี้พกดวงมาจริง ๆ นะคะ ถ้าได้รางวัลแบบนี้โอเค ดีใจไหมคะ
ใจ
ซื้ออีกไหมคะ
แล้วแต่แม่
อ๋อแล้วแต่แม่แม่อยู่ไหนคะ อ๋อคุณแม่อยู่ไหนลูกอยู่นะคะ
เออ เออพี่สงสัยพี่หนูแดงว่า
กาชาติกาชาติกาชาติ
ว่า
หม้อทอดไร้น้ำมันคือที่บ้านไม่มีน้ำมันใช่ไหม
เออน่า
มัน
มีจักรยาน
จะใช่
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า
รอบกันนะ
ที่บ้านไม่มีน้ำมันใส่ใช่ไหม
แว่นออกแล้วตู้เย็นอย่างอา
ไม่ไม่มีน้ำมันจะทอด
เป็นหม้อทอดไม่ต้องใส่น้ำมัน
โอเคขอบคุณ
เอา
หจก
คนละใบกับเบอร์
โชค วัชรินทร์นะคะ ร้านดีมาซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ขอขอบคุณนะครับผมร้านดีมาซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยครับ
เอา
ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนของรางวัลเพียบเลยนะคะ
คนละใบกันนะจงไม่แล้วแต่เหลือง
แล้วก็ยังเหลืออีกเพียบด้วยเหมือนกันสำหรับของรางวัลในการลุ้นรางวัลนาวากาชาดของเราทุกค่ำคืนค่ะ
ใบแต่ไหน ใบ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
เอาคนละสองใบไหมลุ้นอ่าสองใบที่แปดสิบ
อ่าใบไปเลย
เราสองคนยังไม่ทันจะแนะนำตัว
สี่ใบพอ เดี๋ยวไม่เท่ากัน
รางวัลใหญ่ที่
เรามากับดวง
อ่า นี่นี่ใบยี่สิบเอาคนชิกเลยคนไหนเอาจิกไปจิกไปจิกดีๆกาดปุ่นนู้นเออไปเลย
ค่ะ
ไปลุ้นเลย
สวัสดีครับคุณ
อ๋อ เสียงสวรรค์ดังอีกแล้วเหรอทำไมไม่ได้ยินเลยโอเคค่ะ
เอารถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง
คุณแม่จับเลยค่ะคุณแม่ อ่าหยิบมาหนึ่งอันได้เลยค่ะ
รถเครื่องรถเครื่อง
ล้วงไปเลยค่ะแม่ค่ะอ่า คนคนคนล้วง หยิบรางวัลใหญ่มาได้เลยนะคะ
รางวัลไม่ใช่ยาดมใช่ไหมครับทุกคน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
รางวัลไปอยู่ในตลับยาดม
เดี๋ยวคุณแม่ตกใจว่าจะจับได้ยาดมไม่ใช่นะคะ
อ้าวไล่อัน
อ่า
อ่าอ่าอ่าสามสิบ
รางวัลที่ออกนะครับ
อ่า
เป็นยานพาหนะครับพี่หนูแดง
ลุ้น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 ไป
ว้า ว
มีสองล้อ
ตรงไหน
มีสอง
ครับ
เออได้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 อู้
ล้อนี้หรือ ล้น
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมันโอเค
นั่นก็อ๋อพี่ก็รู้แล้ว นั่นก็คือเป็นรางวัลจักรยานนั่นเองครับผม
พี่พี่เขาจับมาเลยจักรยานค่ะ อย่าลืมปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ มามากับอะไรคะ มากับลูกค่ะ มากับลูกรถอะไรคะ มากับเก่ง มากับเกงเดี๋ยวปั่นจักรยานกลับบ้านเลยดีไหมเย้เอาเอามอบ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 อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงมารับเหรอให้ลุงวันค่ะคุณยายคะอะยืนยืนค่ะ
เอารถเครื่องรถเครื่องรถเครื่อง
ขอขอบคุณประชาชนจากอำเภอ
ตัว
รถเครื่องรถเครื่อง
ศรีธรรมราชนะครับพี่หนูแดง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูปก่อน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 
อ่าเรียบร้อยแล้วมาม่าแล้วรถเครื่องรถ
ไก่หมดเลยเหรอ
ไอ้ยา
โอเคขอบคุณมาก ๆ นะครับผม
รถเครื่องง่ายเลย
ค่ะเดี๋ยว เป็นรถที่ต่อพี่พี่หนูแดงเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันครับ
อะอันนี้ก็ได้เต้นไหม อ๋อเขาบังคับอ๋อเอามาม่าหมดก็ได้
โอเค
อ๋อนี่กันก็ได้เอานี่
เรามาถึงไม่ทันได้อะไรกันเลยนะ
เอานี่เออเอา
รางวัลใหญ่ก็ออกไปทั้งสองรางวัลแล้วอะเสียงสวรรค์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะวันนี้เห็นสวยๆหล่อๆแบบนี้เรามาจากไหนกันคะ
อ่าเรียบร้อย โอเค ไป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 เจอไหมไปเจอไหม
อ่าสวัสดีครับกับผมนายกฤษวรภพบุญรุ่งนะครับ
ก็ก็ควายก็ใกล้ก็ใกล้ก็ควาย
หรือชื่อบิ๊ก
ตำบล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 
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่สำนักปลัดเทศบาลตำบลนาโหนดนะครับอ่าไม่ทราบว่ามีชาวนาโหนดอยู่ในบริเวณงานบ้างหรือเปล่าครับ
ยกมือหน่อยค่ะ โอ้นั่นไงนั่นไงนาโนดเอ
อา อ๋อมีคนนาโหนดด้วย
นาโนดนี่ต้องอวยพรให้ได้รางวัลใหญ่นะ
อ่าขออวยพรให้คนนาโหนดได้รถรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเพราะว่าจะพลอยกลับด้วย
อืม อ่าใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ ส่วนคนสวยอีกคนนะคะ หนูแดงเทวีพรหมจันทร์นะคะ นักสื่อสารมวลชนชำนาญการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดพัทลุงนะคะ เรารับไม้ต่อนะ ก็หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับดีเจจากสถานีวิทยุต่างๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะจากส่วนราชการในระดับจังหวัดแล้วก็ระดับอำเภอ หมุนเวียนกันทั่วทุกพื้นที่ ทุกอำเภอเลยนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาดูหน้าตาเราเอ่อทุกทุกทุกคนได้เลยในแต่ละค่ำคืนใช่ไหม?